สวัสดีครับผม อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่ FC ทุกท่านเลยนะครับผม ครับวันนี้นะครับผม พ่อควานนะครับผมได้ไปต่อสัญญาเพิ่งมานะครับผมไปตั้งแต่เช้านะครับผม วันนี้มี 40 เชือกเนาะนะครับผมไปต่อสัญญานะครับผมที่ ศูนย์โคชศึกษานะครับผมเนาะ ที่โคชอาณาจักรช้างนะครับผมไม่ใช่ศูนย์โคชต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพ่อควานเริ่มเบลอแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้ไปเจอ เพื่อนฝูงเยอะเหลือเกินนะครับผมนะครับก็เลยงงไปหน่อยนะครับผมนี่ <laughs> ที่โครงการสวนสัตว์เนาะนะครับผมได้ต่อสัญญานะครับวันนี้ วันที่8เนาะนะครับต่อสัญญา40เชือกนะครับผมนะครับก็ โอ้วันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะทุกวันนะครับผมวันละ40เชือกนะครับผมทั้งหมด200เชือกเนาะนะครับผมเราเป็น ชุดสุดท้ายนะครับผมวันนี้ก็พ่อควานไปต่อสัญญากลับมานะครับก็ กลับมาก็มาเจอลูกสาวนอนนะครับผมแม่ควานบอกว่า ให้กินกล้วยแล้วนะครับผมให้กินกล้วยแล้ว กลับมาก็มาเจอ ลูกสาวนอนนะครับเด็กอ้วนนอนนะครับผม <laughs> เมื่อวานพ่อควานก็ติดธุระเนาะนะครับผมแล้วก็ครึมๆด้วยนะครับผมไม่มีคลิปลงเลยนะครับผมต้องขอโทษขออภัยนะครับผมกับแม่ FC ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ พ่อควานก็เพิ่งมานะครับผมไปต่อสัญญาแม่หญิงมาเนาะนะครับผมก็ มาถึงแล้วก็มาเจอลูกสาวนอนพอดีเลยเนี่ยนะครับดูเล่นดินทรายด้วย ดูครับผมแม่ FC เด็กอ้วนเรานะครับ ก็เห็นแม่ควานบอกว่าให้น้องกินน้ำเสร็จแล้วก็ น้อง อาบน้ำให้น้องนะครับผมแล้วก็จะเล่นดินทรายนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมแม่ FC ทุกท่านนะครับผม มาเจอก็ น่าจะนอนนานแล้วนะครับผมเห็นแม่ควานบอกว่ากินกล้วยเสร็จก็ กินนม2 ครั้งแล้วก็นอนเลยนะครับ เดี๋ยวนี้น่าจะตื่นแล้วนะครับนี่ <laughs> ก็เห็นกระดิกหลายครั้งแล้วนะครับผม ดู กระดิกหลายครั้งแล้วน่าจะตื่น น่าจะนอนเป็นชั่วโมงแล้วนะครับผม <laughs> ก็เมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะนะครับผมแม่ FC พ่อเต็งต้องขอโทษขออภัยกับแม่ FC ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะนี่เริ่มที่จะตื่นแล้วนะครับผมดู เด็กอ้วนทำ นอนเลยทำอะไร นอนเลยครับ พ่อไม่ได้ว่าอะไรเลย อ้าว มาแล้วครับผม เนี่ย มาแล้วเด็กอ้วน ดูนะครับผมดูสูง สูงเลยคอกแล้วนะครับผมแม่แม่ซีดูครับผมนี่ อยากครบ2 ขวบแล้วดูครับผมโอ้โห ดูครับนี่เด็กอ้วนเรา โอ้ยตัวใหญ่มาก <laughs> นี่ยังไม่ถึง2 ขวบนะครับผมเหลืออีกเดือนกว่านะครับ เหลืออีกเดือนกว่าๆนะครับ ดู กินแล้วนะครับผมดูตื่นขึ้นมากินเลย โอ้ ไม่ธรรมดานะครับผมนี่ดูครับผม ได้แม่หญิงมาเต็มๆเลยเครื่องกิน โอ้ไม่ธรรมดานะครับผม ดูการกิน ดูนะครับผมแม่ซี เป็นชั้นหมดแล้วนู่น ย่นหมดแล้ว โอ้ ไปกินอะไรมานี่ วันละ300 คะแนนเนี่ยกล้วย โอ้ กินจริงๆนะครับผมเด็กอ้วนเรานะครับผม <laughs> โอ้ย บางท่านไม่เชื่อนะครับผมว่าเด็กอ้วนยังไม่ถึง2 ขวบนะครับผมเพราะว่ารุ่นราวเดียวกันนะครับผม รุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยนะครับ อ้วนน่าจะ สูงเกิน นะครับแต่ ไม่จ้ำม่ำนะครับผม น่าจะหุ่นเพียว <laughs> ดู ตื่นขึ้นมาก็กินเลย อะไรนี่ โอ้ ดูกินนะครับผม เดี๋ยวรอให้หญ้า กินนารีสีม่วงโตก่อนลูกเดี๋ยวพ่อไปตัดมาให้กินตอนนี้ก็กินใบ โต หญ้า <coughs> เนเปียไปก่อน แล้วกินเอาแต่ยอดนะครับผมพ่อควานจะคัดนะครับผมนะครับ ยอดไหนที่อ่อนๆก็จะเอาไว้ให้แม่ ให้เด็กอ้วนทานนะครับผม ไปคัดเอาแต่ยอดมานะครับผมยอดอ่อนๆนะครับผมถ้าเป็นลำต้นก็ ต้นไหนที่แก่ๆก็จะเอามาให้แม่หญิงนะครับแล้วกินนารีสีม่วงพ่อควานไปดูแล้วเมื่อกี้นะครับ น่าจะตัดเดือนหน้านะครับเดือนนี้ยังไม่ตัดนะครับเพราะว่ายัง อ่อนแล้วก็ ไม่ค่อยสวยนะครับผม ไม่ค่อยสวย แล้วก็ยังอ่อนอยู่ ประมาณสักครึ่งศอก ประมาณศอกหนึ่งนะครับผม 30 ฟุตประมาณนี้นะครับผม 30 เซนนะครับ ก็รอให้ น่าจะเดือนหน้านะครับ เดี๋ยวตัดมาให้เด็กอ้วนชิมดูนะครับ <laughs> เอาเมื่อวานก่อนก็ไปเอากับพ่อควานไปดูแปลงหญ้ามา แล้วก็กลับมา มาเจอที่บ้านของพลายไม้เหล็กเนาะนะครับ ก็มี FC เขาสั่งให้ ก็เลยพ่อควานได้มา 10 มัดนะครับผม กินหมดเมื่อวานเนาะนะครับ กินหมดเมื่อวาน ให้เด็กอ้วนกินกับแม่หญิงคนละ 5 มัด <laughs> กินเมื่อวานนะครับ กินเมื่อวานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เผื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆ ของเด็กอ้วนนะครับผม สวัสดีครับ